ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะออกมา บอก กับเกมเกมหนึ่งที่ทางเราได้ไปเห็น trailer ตัวอย่างมานะฮะ มันเป็นตัวอย่างของ trailer สั้นๆ แต่จับใจความได้ทุกอย่างนะฮะ หนึ่งในเกมนั้นก็คือ Left 4 Dead 2 นั่นเอง Left 4 Dead 2 ตั้งแต่ปี 2010 หยุดอัปเดตไปครั้งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย พอผ่านมาสักหลายปีถึงปี 2020 อาจจะไม่ใช่ค่ายเราแต่อาจจะเป็นพวกชุมชน เหมือนว่าเป็นพวกชุมชนใน Steam แบบเหมือนว่า เขาแบบรวมตัวกันเพื่อจะทำอัปเดตสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับเกม Left 4 Dead 2 สิ่งที่ผมได้ไปเห็นมาเนี่ย มันก็น่าแปลกหูแปลกใจนะ มันเป็นเหมือนอัปเดตครั้งครั้งใหญ่ แต่จะเรียกว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่น่าใหญ่นะ มันเหมือนว่าเป็นอัปเดตแค่อยากให้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันหายไปในเกม ก็เหมือนว่า ทางในผู้คนใน Steam เนี่ยก็เลยเหมือนว่านำสิ่งนั้นเข้ามา มันไม่เคยมีแต่กลับมีให้เราใช้นะฮะ แล้วมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ใน Left 4 Dead ภาคแรกเนี่ย มันเคยมีอยู่ด่านหนึ่งที่เหมือนว่า ด่านเก็บเวลา เดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อ map นั้นให้ว่า map ที่ผมกำลังเอ่ยเนี่ยมันคือ map อะไรนะฮะ map อันนี้เหมือนเป็น map อยู่แถวท่าเรือ ที่มันจะมีเสาสัญญาณที่จะมีไฟอยู่ข้างบนน่ะที่มันจะหมุนหมุนไปหมุนมา ก็น่าจะเดาออกนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้เลยละกัน มันก็จะเป็นอีหลอบแบบนี้นะฮะ map แบบนี้เคยอยู่ใน Left 4 Dead ภาคแรกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่า มันมีอยู่หรือเปล่า ก็น่าจะมีอยู่แหละแต่ใน Left 4 Dead 2 มันไม่มีนั่นเอง เหมือนมันขาดไปแค่ด่านเดียว หรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้นะ แล้วมันน่าจะเอามาใส่ใน Left 4 Dead 2 ที่ทางชุมชนใน Steam เนี่ย เหมือนว่า นำเอาเข้ามานะฮะร่วมมือกับประมาณคนที่ทำ อัปเดตเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำกี่คนนะ แต่มันมีสิ่งใหม่เข้ามาก็เยอะอยู่ ผมถ้าเกิดจะให้เดาได้ก็ มีอาวุธระยะประชิดอยู่ประมาณ2อย่าง แต่พวกอาวุธ พวกปืนอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมรู้ได้แค่ อาวุธ ระยะประชิด2อันที่มันเอามาให้ในอัปเดตก็คือพลั่ว แล้วก็ไอเขาเรียกว่าไอสามง่ามที่มันเอาไว้ตักหญ้า นั่นเองของชาวนา มันมีอยู่แค่2อย่างที่ผมดูใน trailer แต่ถ้าเกิดไปอย่างอื่น ถ้าเกิดมันอัปเดตเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ใน trailer มันมีให้อยู่แค่นั้น และอย่าง ผมเห็นว่ามันจะมี มี skin ปืน ของ จาก Counter Strike เอามาอยู่ใน Left 4 Dead ภาค 2 มันเป็น skin ปืนหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจนะ เพราะว่าผมไปถามรุ่นพี่มารุ่นพี่ก็ บอกว่ามันมี skin ปืนด้วย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยใน map ต่างๆ แล้วก็การเล่นก็ดูเหมือนว่าจะยากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันมี 30เขาเรียกว่า 30เขาเรียกว่าอัปเดต 30 ชิ้นในเกม Left 4 Dead 2 เหมือนว่าจะอัปเดตทีเดียวหมดเลยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ และเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย เห็นว่ามันจะมี ซอมบี้ตัวพิเศษออกมา อันใหม่ หรือเปล่า ก็น่าจะมีด้วยแหละ เพราะว่ามันเป็น map ใหม่ใช่ไหม มันก็ต้องย่อมมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้ว แต่ผมหวังว่า มันก็ขอให้เป็นอัปเดตที่มันดีอันสุดท้ายด้วยเถอะ เพราะว่าก่อนที่ Left 4 Dead จะหยุดอัปเดตไปมันมีตัวอัปเดตหนึ่งที่เคยอัปเดตเอาไว้ ตั้งแต่ปี 2010 มันเป็นเกี่ยวกับ ภาค 1 กับภาค 2 มาเจอกันเนี่ยแหละ จนกระทั่งมันก็เลยหยุดอัปเดตไป ก็เลยไม่ได้เจออัปเดตใน Left 4 Dead อีกต่อไป มันก็เพิ่งมาเห็นก็ปีนี้แหละ แต่ก็ดีเนาะ นานๆทีนานๆที Left 4 Dead 2 จะนานทีจะมีอัปเดต แต่ขอให้มันเป็นอัปเดตที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยแล้วกัน และถ้าเกิดมันอัปเดตมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันว่า สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะ มันจะดีแค่ไหน แล้วมันจะ ใช้ได้และสนุก ยังไงเดี๋ยวผมก็ จะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกัน แล้วถามว่าอัปเดตนี้มาวันไหน เดือนนี้ 24 มาแน่นอนนะฮะ เดือนนี้แหละ เพราะมันมา 24 เป็นอัปเดตฟรีนะฮะ ของ Left 4 Dead 2 รอติดตามที่ช่องผมได้เลยนะครับ อ๋อและอีกอย่างอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ด้วยนะฮะ และกดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Blake Hunter ทำคลิปแบบนี้ออกไปอีกนะฮะสำหรับวันนี้ ขอกราบลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ